รัสเซีย ประเทศที่ไม่ต้องบอกก็คงจะรู้กันนะครับ ว่ามันใหญ่ที่สุดในโลกคือใหญ่ขนาดที่ว่า1 ใน 8 ของเนื้อที่อยู่อาศัยบนโลกเนี่ยก็ว่ากันว่ามันก็โดนรัสเซียฮวบเอาไปหมดเลยนั่นแหละครับ หรือถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือ ถ้าหากเราจะเอาแคนาดา ซึ่งเป็นประเทศที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลกเนี่ยไปยัดลงในรัสเซียนะครับเขาก็ว่ากันว่ามันจะสามารถยัดแคนาดาลงไปได้เกือบถึง 2 แคนาดากันเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งเชื่อกันหรือเปล่าครับว่าแค่ความใหญ่ขนาดนี้มันยังไม่เทียบเท่ากับตอนที่รัสเซียเนี่ยได้ใหญ่บิ๊กสุดๆเลยนะคือถ้าใครเปิดหน้าจออยู่เนี่ยก็มาดูแผนที่กันหน่อยนะครับนั่นแหละคือแผนที่ตอนที่รัสเซียนะครับได้ถึงจุดพีคแบบใหญ่เป้งสุดๆว่าแต่แล้วเพื่อนๆสงสัยกันไหมครับว่าแล้วทำไมอยู่ๆรัสเซียเนี่ยมันถึงใหญ่กันได้ขนาดนั้นล่ะทั้งที่รู้หรือเปล่าว่าจุดเริ่มต้นของรัสเซียเนี่ยมันเป็นแค่แบบเมืองเล็กๆกากๆอันนึงเท่านั้นเองนะครับผมว่าแต่คนรัสเซียเขาไปทำอะไรมาเขามีแนวคิดยังไงกันทำไมอยู่ๆประเทศของเขาเนี่ยถึงได้ขยายไปขนาดนั้นนะครับถ้าหากเราสงสัยแล้วเนี่ยเราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เองนะครับก็ต้องบอกว่าเอาจริงๆมันก็ไม่ค่อยมีใครรู้กันอย่างแน่นอนหรอกนะเพราะว่าด้วยความที่สมัยก่อนเนี่ยมันก็ไม่ได้มีบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรยังไงล่ะมีก็แต่เรื่องเล่าปากต่อปากที่บอกว่ารัสเซียเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นพวกกลุ่มชนไวกิ้งหรือว่าพวกนักเดินเรือเร่ร่อนจากทางตอนเหนือเนี่ยแหละที่เขาก็ได้เดินทางเข้ามายังยุโรปตะวันออกแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับผมโดยเกร็ดความรู้เล็กๆนะไอ้คำว่ารุสในรัสเซียเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นภาษาโบราณที่แปลว่านักเดินเรือด้วยนั่นเองดังนั้นไอ้คำว่ารัสเซียอะไรเนี่ยก็อาจจะหมายถึงพวกนักเดินเรืออะไรอย่างเงี้ยนะที่นั่นแหละครับตอนนั้นพวกเขาก็เดินเรือลงมาผ่านทางยุโรปตะวันตกนะครับมุ่งหน้าเข้าสู่ทะเลดำเพื่อจะไปค้าขายกับกรุงคอนสแตนติโนเปิลหรือว่าตุรกีในยุคนั้นซึ่งไอ้ระหว่างเส้นทางที่เขาได้เดินลงมาในแม่น้ำค้าขายในตอนที่เขาได้ตัดยุโรปทางตะวันออกนะครับพวกเขาเนี่ยก็ไม่ใช่แค่ขนสินค้ามาจากทางด้านบนอย่างเดียวนะแต่ว่าพวกรัสเซียสมัยก่อนเนี่ยก็จะมีการไปสอยเอาไอเทมอะไรจากข้างทางนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำผึ้งเอ่ยขนสัตว์เอ่ยหรือว่าพวกทาสนะครับก็จะไปจับคนแถวๆนั้นมาเอาลงไปขายในกรุงคอนสแตนติโนเปิลด้วยนึกว่าไอ้พวกไวกิ้งแล้วมันก็โหดสลัดอยู่แล้วมันตัวใหญ่ใช่ไหมก็จับพวกทาสนี่แหละลงไปขายในนั้นนะครับก็ทำมาค้าขายกันขึ้นขึ้นลงลงอย่างเงี้ยจนกระทั่งอยู่มาช่วงหนึ่งไอ้พวกคนเดินเรือทางตอนเหนือก็คิดว่าอ้าว แล้วไหนๆเราก็ต้องมาหาวัตถุดิบอะไรอยู่ในแม่น้ำนี้ที่เราต้องเดินลงลงขึ้นขึ้นผ่านๆอยู่แล้วงั้นทำไมเราไม่มาตั้งรกรากอะไรอยู่ตรงนี้เลยล่ะเราจะเดินทางกลับขึ้นไปยังยุโรปเหนือทำดอยอะไรกันนะครับผมดังนั้นแหละไอ้กลุ่มคนเดินเรือแรกๆที่มีนามว่ารุสเนี่ยนะครับเขาก็ได้เริ่มตั้งหมู่บ้านอะไรตามสองข้างแม่น้ำเลยครับผม ซึ่งหนึ่งในบริเวณที่พวกเขาได้ไปตั้งเมืองอยู่เนี่ยนะมันก็คือเมืองเคียฟหรือว่าเมืองหลวงของยูเครนในปัจจุบันนั่นเองนะครับที่พอมาตั้งเสร็จเนี่ยพวกเขาก็ได้ค้นพบความดีงามของเนื้อที่ตรงบริเวณนี้อีกอย่างหนึ่งเลยนั่นก็คือไอ้ตรงบริเวณสองข้างแม่น้ำเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ราบเรียบอย่างมากเลยนะครับผมคือถ้าหากเพื่อนๆไปดูแผนที่ในภูมิศาสตร์ทางด้านยุโรปตะวันออกหรือว่า แถบรัสเซียในส่วนยุโรปกับยูเครนเนี่ยเราจะเห็นได้ใช่ไหมครับว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นเนื้อที่ราบอย่างกว้างเลยซึ่งข้อดีของเนื้อที่ราบคืออะไรล่ะก็คือมันจะสามารถเพาะปลูกอะไรได้อย่างง่ายดายไม่ต้องแบบ ขึ้นเขาหลังขดหลังแข็งไปใช่ไหมครับนั่นแหละพวกรัสเซียในตอนนั้นนะครับก็เลยได้ดำเนินปลูกข้าวปลูกพืชอะไรจนกระทั่งในเวลาต่อมาเนื้อที่ตรงนั้นก็ได้รับฉายาว่าเป็นตะกร้าขนมปังแห่งยุโรปหรือบางที่เนี่ยก็เรียกว่าเป็นตะกร้าขนมปังของโลกเลยก็ได้นะครับผมเนื่องจากว่าไอ้พวกข้าวสาลีอะไรตรงบริเวณเนี่ยมันก็ถูกปลูกได้แล้วก็ส่งออกเป็นเยอะระดับต้นๆของโลกกันเลยนะครับและด้วยความที่การปลูกข้าวปลูกนามันดีมากนั่นเองนะครับไอ้คนเดินเรือสมัยก่อนเนี่ยก็คิดว่าไม่ต้องไปเสียเวลาเดินเรือไกลกันแล้วก็ผันตัวกลายมาเป็นเกษตรกรเนี่ยแล้วก็ปลูกทำมาอาชีพอยู่อย่างที่ราบตอนนี้เลยนะครับผมซึ่งไอ้ดินแดนตอนแรกของพวกเขาเนี่ยมันก็มีอะไรไม่ได้มากเยอะแยะหรอกนะครับผมคือถ้าหากใครไปดูแผนที่ในยุคนั้นนะเราจะเห็นได้ว่าไอ้เนื้อที่ตรงรัสเซียนั้นมันก็จะเป็นแค่แบบจุดเล็กๆเหมือนเป็นติ่งมะเร็งติ่งหนึ่งในยุโรปก็แค่นั้นเองนะครับคือพวกเขาไม่ได้คิดจะขยับขยายไปไหนเลยเนื่องจากเราก็คงจะจินตนาการได้แหละว่าพอมันปลูกข้าวปลูกนามันกินอะไรได้สบายแล้วว่าก็ไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาเนื้อที่ทำมาหากินอะไรกันใหม่ก็ทำงานอยู่ตรงนั้นไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าว่าไอ้เนื้อที่ราบเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับดาบสองคมเช่นกันนะครับผมคือถึงแม้ว่ามันจะเหมาะสมแก่การเพาะปลูกใช่ไหมแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือมันจะไม่ได้มีปราการอะไรมาป้องกันศัตรูเลยนะคือคิดดูสิถ้าหากมันมีศัตรูพวกหนึ่งที่แบบขี่ม้าเก่งๆแล้วก็ใช้ธนูบนหลังม้าพร้อมกับบ้าอำนาจได้เข้ามาบุกยังดินแดนนี้หน่อยเนี่ยบอกได้คำเดียวนะครับว่ารัสเซียยุคนั้นนะคือตายแล้วประเด็นก็คือมันมีจริงๆนะสิครับก็คือไอ้พวกกองทัพของมองโกนั่นเองที่ในยุคนั้นมองโกก็ได้ขยายอำนาจอย่างมากขี่มาบนหลังม้าเลยเอาธนู แล้วก็บุกเข้าไปยังตรงรัสเซียตรงนั้นนะครับก็ไม่ได้มีปราการธรรมชาติอะไรมาปกป้องเลยนะพวกมองโกเนี่ยก็เลยได้เข้าบ้านเข้าเมืองรัสเซียเผาเมืองกันแบบรัสเซียนี่ตั้งตัวไม่ถูกกันเลยคือถ้าหากใครไปดูภาพวาดในยุคนั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่าตอนที่มองโกเข้ามาเนี่ยมันเข้ามาเป็นแบบเป็นหมื่นเป็นแสนกันเลยซึ่งถึงแม้ว่ารูปภาพมันจะดูไม่ค่อยน่ากลัวอะไรเท่าไหร่นะแต่นึกสภาพดูบรรยากาศจริงๆที่แบบมีคนตัวใหญ่หนวดเฟิ้มๆใส่ชุดขนสัตว์มาขี่ม้าเข้ามาในเมืองอย่างเงี้ยเราก็คงจะกลัวกันใช่ไหมครับ นั่นแหละไอ้พวกมองโกเหล่านั้นนะครับก็บุกเก็บบ้านเมืองของรัสเซียกันหมดจนกระทั่งตอนนั้นเนี่ยรัสเซียได้กลายไปเป็นทาสของมองโกกันหมดเลยแล้วก็เป็นไปยาวนานอยู่ประมาณ100ถึง150 ปีด้วยนะครับจนกระทั่งในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็เหมือนกับจะมีเมืองหนึ่งในรัสเซียนะครับที่รู้สึกเริ่มไม่ยอมมองโกขึ้นมาแล้วซึ่งไอ้เมืองดังกล่าวที่ว่านี่ก็คือมอสโกวีหรือว่าเมืองมอสโกในปัจจุบันนั่นเองนะครับผมที่ไอ้ชาวเมืองในช่วงนั้นเนี่ยที่พอหลังจากชาวเมืองพวกนั้นเริ่มไม่พอใจนะครับพวกเขาก็ริเริ่มที่จะสะสมอาวุธแล้วก็สรรพกำลังครับรอจนวันที่มองโกเนี่ยแหละได้อ่อนแรงนะแล้วเดี๋ยวเขาจะบวกมองโกแบบเต็มที่เลยซึ่งถามว่าแล้วทำไมอยู่ๆชาวเมืองมอสโกเนี่ยแกถึงได้มีความคิดที่จะแบบกร่างปีกกล้าขาแข็งได้ขนาดนี้นะครับเราก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้อยู่ๆเขามีมาแค่แบบใจอยากสู้นะแต่มันมีปัจจัยหลักๆตอนนั้นมันหนุนที่มีชื่อว่า เงินทองกับเทคโนโลยีนั่นเองนะครับผมก็คือเหมือนกับว่ายุโรปในยุคนั้นนะเขาจะมีความคลั่งไคล้ในการใส่เสื้อขนสัตว์เสื้อขน fur อะไรพวกนี้มากเลยนะครับผมซึ่งไอ้พวกสัตว์ fur ต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ไหนของโลกเยอะล่ะมันก็อยู่ในแถบยุโรปเหนือๆหรือตรงที่หนาวใช่ไหมและนั่นแหละมันก็มีสัตว์อะไรให้คนในมอสโกเนี่ยไปล่าอยู่เพียบเลยนะครับแล้วพอเขาล่าสัตว์มาเสร็จถลกขนสัตว์เอามาเสร็จเนี่ยเขาก็เอาเข้าไปขายในยุโรปทำให้คนมอสโกเนี่ยเริ่มมีตังค์เยอะเป็นกอบเป็นกำนะครับผมแล้วพออาเซียต่างๆของมอสโกได้เดินเข้าไปทำการค้าขายของยุโรปเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปแค่ค้าขายอย่างเดียวไงแต่เขาก็มักจะไปดูว่าเอ๊ยุโรปตอนนี้มีเทคโนโลยีอะไรจะได้ซื้อกลับมาเล่นที่บ้านบ้างซึ่งถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงแบบคนไทยรวยๆที่เป็นไปอเมริกาไปญี่ปุ่นแล้วก็ไปซื้อพวกเครื่องเพลย์เครื่องเกมอะไรใหม่ๆกลับมาเล่นที่บ้านนะครับแต่ไอของเล่นสมัยก่อนที่ว่าเนี่ยมันคือดินปืนกับบ้องดินปืนยังไงล่ะนั่นแหละครับกรุงมอสโกในตอนนั้นเนี่ยก็หยิบเอาของเล่นเหล่านั้นนะกลับมาสะสมตุนกันที่บ้านเลยนะครับผมซึ่งเมื่อพวกเขาได้ item ปืนมาอย่างเหมาะสมแล้วนะครับพวกเขาเริ่มเปิดศึกบวกกับทหารมองโกเลยครับซึ่งไอ้มองโกเลียเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีทหารเยอะขี่ธนูยิงม้าใหม่เพื่อนแอดเมาช็อกโกแลตเลยขี่ม้ายิงธนูมานะครับแต่ว่ารัสเซียเนี่ยมันมีอะไรมันมีปืนแล้วแบบธนูบนหลังม้ามันจะไปสู้อะไรปืนได้ใช่ไหมครับรัสเซียตอนนั้นก็ไปยิงสอยมองโกลงแบบสอยหนึ่งสอยสองสอยสามอะไรเลยจนกระทั่งมองโกในตอนนั้นนะครับก็ต้องแตกตื่นกลัวขนาดขมิบก้ามดากจนริดสีดวงมันปลิ้นออกมานะครับแล้วมองโกเนี่ยก็ควบม้าหนีออกไปเลยนะครับผมซึ่งอีกปัจจัยหนึ่งซึ่งทำให้รัสเซียสามารถบุกมองโกได้เอาจริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นข้อเสียของพวกมองโกเลียเองนี่แหละก็คือเหมือนกับว่าไอ้มองโกเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นชาวเผ่าเล่ร่อนเก่งการรบบนหลังม้าในยุคสมัยก่อนมากเลยใช่ไหมเขาก็เลยได้แบบกินดินแดนอะไรไปได้เยอะแต่ประเด็นก็คือไอ้พวกนักรบเหล่านี้ เขาไม่ค่อยเก่งการบริหารงานนะครับคือพอไปเอาดินแดนอะไรมาเสร็จแล้วก็แบบเอ๊ะเราจะบริหารอะไรที่นี่ยังไงถ้าไม่เป็นนะครับผมนั่นแหละมันก็เลยทำให้อยู่ๆไอ้ดินแดนที่เคยอยู่ภายใต้อาณัติมองโกเนี่ยก็ต่างแข็งข้อขึ้นมาจนทำให้ความยิ่งใหญ่ของมองโกนะครับก็ได้ถูกบั่นทอนจากภายในซึ่งมันก็เผอิญพอดีเลยกับเป็นตอนที่ช่วงรัสเซียเนี่ยเขาได้ลุกขึ้นมาหือขึ้นมาอือนะครับมันก็เลยได้ทำให้ตอนนั้นมองโกยอมถอนอำนาจออกไปจากดินแดนตรงที่เป็นรัสเซียหมดเลยซึ่งพอรัสเซียได้กำจัดพวกมองโกออกไปแล้วใช่ไหมรัสเซียในตอนนั้นเนี่ยก็ตั้งปณิธานอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ย จะไม่สามารถมาอยู่ชิวๆปลูกข้าวโล่งใจจนกระทั่งให้คนอื่นเนี่ยคนนอกได้เข้ามาบุกอีกแล้วนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ประวัติศาสตร์มันไม่ซ้ำนะครับประวัติศาสตร์มันต้องเปลี่ยนไปเป็นรัสเซียที่แบบจะไม่สามารถมาโดนบุกได้อีกแล้วพวกเขาก็เลยได้หาทางกันเลยครับว่าพวกเขาจะทำยังไงจะป้องกันยังไงไม่ให้คนมาบุกนะครับผมรัสเซียในตอนนั้นเนี่ยก็เลยได้มองไปที่ประเทศต่างๆในยุโรปเลยที่ก็แบบมีการแบ่งเขตแดนกันอย่างชัดเจนแล้วก็ปกป้องกันอย่างหนาแน่นกันเลยนะครับแล้วก็ไปพิจารณาดูว่าเอ๊ะแล้วทำไมไอ้ดินแดนต่างๆในยุโรปเนี่ยมันสามารถปกป้องบ้านเมืองเขาได้แข็งแกร่งกันขนาดนั้นนะครับจนกระทั่งรัสเซียก็ได้ไปค้นพบกับคำตอบมาว่าอ๋อเพราะว่ายุโรปเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าภูเขากับแม่น้ำซึ่งก็เป็นปราการธรรมชาตินั่นเองไงล่ะครับผมก็คืออย่างที่บอกใช่ไหมครับว่าไอ้ดินแดนรัสเซียสมัยก่อนที่มันเป็นแบบกึ่งๆยูเครนกับรัสเซียในยุโรปนะมันจะเป็นเนื้อที่ราบแบบโล่งเตียนกันหมดเลยนะครับคือมองซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยแทบจะไม่มีปราการธรรมชาติอะไรปกป้องกันมาเลยรัสเซียก็เลยเริ่มหาว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรเราก็ลองมองดูซิว่าแถวๆบ้านเราเนี่ยมันพอจะมีปราการธรรมชาติอันไหนมาป้องกันให้เราได้บ้างซึ่งคำตอบเนี่ยมันก็หาได้ไม่ยากเลยครับนั่นก็คือเทือกเขายูรันนั่นเอง ซึ่งไอ้เทือกเขาอันนี้นะครับถ้าหากใครไปมองตรงแผนที่รัสเซียเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันจะกั้นอยู่ระหว่างรัสเซียที่เป็นรัสเซียยุโรปกับรัสเซียที่เป็นเอเชียอย่างชัดเจนนะครับนั่นแหละรัสเซียก็เลยเห็นว่าเออนั่นไงมันมีภูเขาอยู่ตรงลูกนั้นที่สามารถเป็นปราการธรรมชาติให้กับเราได้ดังนั้นจะรออะไรล่ะเราก็ขยายบ้านเมืองเราเนี่ยให้ไปอยู่ชิดๆกับไอ้เทือกเขาอันนั้นเลยเราจะได้อาศัยเทือกเขานั่นแหละมาป้องกันเราได้นะครับนั่นแหละรัสเซียในช่วงนั้นก็เลยขยายบ้านเมืองไปจนกระทั่งอยู่ชิดติดขอบกับเทือกเขาอูรัลเลยครับซึ่งก็แบบโอ้เย่รัสเซียจะปลอดภัยแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องบอกว่า no ครับผมเพราะจริงอยู่แล้วว่าไอ้เทือกเขายูรันเนี่ยนะครับมันจะมีความยาวอย่างมากเลยคือยาวมาตั้งแต่แบบรัสเซียทางตอนเหนือๆจนเกือบจะลงไปปิดสนิททางด้านข้างล่างรัสเซียแล้วนะครับแต่ว่าไอ้ตรงข้างล่างตอนที่มันจะปิดเนี่ยมันก็ดันไม่มีเทือกเขาเลยคือเปิดรูไว้กว้างมากเลยอ่ะแล้วประเด็นก็คือไอ้รูตรงนั้นเนี่ยมันก็ดันเป็นรูเดียวกับที่มองโกเขาได้ใช้บุกเข้ามายังรัสเซียในตอนที่มองโกได้ไปตีวบรัสเซียในรอบแรกด้วยนะครับซึ่งถามว่าแล้วอย่างนี้รัสเซียจะทำยังไงล่ะรัสเซียก็แบบไม่เป็นไร งั้นเราก็พยายามตีบุกเข้าไปไอ้ตรงช่องโหว่ในเทือกเขานั้นนะไปดูซิว่าอีกฟากนึงเนี่ยมันจะมีปราการธรรมชาติอันไหนที่มันจะเป็นแม่น้ำหรือภูเขาอะไรเนี่ยมาป้องกันได้หรือเปล่าแล้วเราก็จะไปอุดรอยตรงนั้นเนี่ยให้หมดกันเลยนะครับและนั่นแหละมันก็เป็นช่วงเวลาที่รัสเซียตอนนั้นเริ่มขยายดินแดนเข้าไปกินหัวเข้าไปจนถึงในโซนที่เป็นเอเชียกันแล้วนะครับหรือว่าโซนที่เป็นไซบีเรียนั่นแหละแล้วรัสเซียเนี่ยก็สามารถไปยึดดินแดนในแถบนั้นมาได้อย่างง่ายดายมากด้วยเหตุที่ว่าไอ้ตรงไซบีเรียเนี่ยมันก็ขึ้นชื่อในด้านความหนาวโหดสลัดอย่างมากนะครับที่ก็ทำให้ผู้คนเนี่ยไม่ค่อยอยากจะไปอยู่แล้วคนในตรงนั้นเนี่ยมันก็บอบบางมากเลยก็เลยทำให้การเข้าไปครอบครองของรัสเซียในตรงเนื้อที่นี้เนี่ยก็ค่อนข้างทำได้ในระดับ level easy เลยล่ะครับคือมันก็มีบ้างแล้วนะครับที่มันจะมีคนบางกลุ่มในตอนนั้นเนี่ยได้ลุกขึ้นมาต่อต้านครับผมแต่แล้วรัสเซียเนี่ยก็ใช้ทั้งกองกำลังแล้วก็อำนาจเงินอำนาจปืนอะไรทุกอย่างที่รัสเซียได้มีอยู่นะครับมาตีบวกยึดหลังจากนั้นก็กลืนกินดินแดนของพวกเขาไปเป็นของรัสเซียกันหมดเลยซึ่งไอ้พวกกลุ่มคนที่จะลุกขึ้นมาต่อต้านรัสเซียเนี่ยเอาจริงๆก็มีไม่เยอะสักเท่าไหร่หรอกครับส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะยอมรัสเซียหมดอะพอรัสเซียจะเข้ามาบุกใช่ไหมเอาบ้านเมืองข้าไปเลยนะครับซึ่งถามว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นล่ะก็ต้องบอกว่าแนวคิดของชาวบ้านในตรงนั้นนะเขาก็คงคิดแล้วว่ารัสเซียเนี่ยมันเป็นอาณาจักรที่แบบรุ่งเรืองยิ่งใหญ่กันมากแล้วอยู่ๆอาณาจักรรุ่งเรืองแบบเนี้ยจะมาขอบ้านเราไปเป็นดินแดนของเขานะครับเราก็อาจจะได้รับผลประโยชน์อะไรในการเติบโตร่วมกันรุ่งเรืองไปร่วมกันบ้างคนแถวนั้นก็เลยอ่ะยอมให้ดินแดนของตัวเองกับรัสเซียไปหมดเลยรัสเซียก็เลยสามารถครองพื้นที่ต่างๆตรงไซบีเรียเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะครับคือเรื่องการต่อสู้ต่อรบกับผู้คนเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นปัญหาใหญ่ๆกับรัสเซียหรอกหากแต่ว่ามันน่าจะเป็นเรื่องราวของความโหดสลัดของภูมิอากาศมากกว่าแล้วครับผมเนื่องจากอย่างที่บอกไซบีเรียเนี่ยมันก็หนาวเหน็บกันมากใช่ไหมครับไอการจะเข้าไปตีอะไรต่างๆได้เนี่ยพวกเขาก็ต้องทนกับสภาพอากาศที่ทรหดอย่างมากมายแต่ทว่าในบรรดาความหนาวเหน็บนั่นเองมันก็กลับทำให้รัสเซียเนี่ยได้ร่ำรวยขึ้นดีนะครับผมเนื่องจากพอมันอากาศหนาวๆเสร็จเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่เยอะแล้วครับมันก็มีพวกสัตว์ซึ่งมีขน fur เนี่ยอยู่เยอะกันใช่ไหมครับรัสเซียในช่วงนั้นเองก็เลยได้ประโยชน์จากการไปล่าเอาสัตว์ที่มีขนปุกปุยจากบริเวณตรงไซบีเรียอันกว้างเนี่ยกลับไปถลกหนังทำเป็นเสื้อหนังบ้างทำเป็นขนบ้างเอาเข้าไปขายในยุโรปนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกใช่ไหมว่าไอ้พวกเสื้อขน fur เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องการมากสำหรับพวกคนรวยในยุโรปดังนั้นเองพอรัสเซียได้ขายเสื้อขนสัตว์อะไรได้เยอะมากขึ้นนะรัสเซียก็ยิ่งรวยรวยรวยขึ้นอีกนะครับผมซึ่งในขณะเดียวกันกับที่รัสเซียได้ขยายเนื้อที่ของตนเองไปทางตะวันออกอยู่เนี่ยนะรัสเซียเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ทำอะไรกับทางตะวันตกนะครับเพราะว่าพอมองแผนที่ของรัสเซียในยุคนั้นไปในทางตะวันตกนะเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็ไม่ได้ว่าจะมีปราการธรรมชาติอะไรอยู่เช่นกันใช่ไหม รัสเซียในช่วงนั้นเนี่ยก็คิดว่าจะขยายดินแดนของตนเองนะครับให้มันไปชิดกับปราการธรรมชาติอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาจะหาเจอนะครับก็เลยได้เริ่มขยายเข้าไปในตรงตะวันตกซึ่งมันก็คือตรงยุโรปนั่นเองแหละหรือเอาจริงๆก็ไม่ใช่อะไรมากหรอกครับคือพอรัสเซียได้ขายขนรวยๆขึ้นมาแล้วมีเงินเยอะเนี่ยเขาก็เริ่มกร่างขึ้นมาครับก็เลยบุกรวบไปตบรวบดินแดนในแถบนั้นน่ะซึ่งถ้าหากเรามองแผนที่ทางภูมิศาสตร์ของยุโรปในตอนเหนือนะเราก็น่าจะพอเดาๆได้เลยว่ารัสเซียเนี่ยน่าจะไปเก็บตรงไหนบ้างนะครับก็คือตรงที่ราบที่มันจะไหลไปจากรัสเซียเข้าไปยังโปแลนด์เนเธอร์แลนด์ยาวไปจนกระทั่งถึงฝรั่งเศสเลยนะครับนั่นแหละตอนนั้นรัสเซียก็มีความใฝ่ฝันจะขยายไปได้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยแต่แค่นั้นเนี่ยมันก็ยังไม่พอนะครับเพราะหนึ่งในปัญหายุคนั้นที่รัสเซียได้มีความน้อยใจมากเลยก็คือพวกเขาเนี่ยไม่ค่อยมีชายหาดอะไรให้ได้ไปเที่ยวครับผมคือแบบอยู่แต่อากาศหนาวๆโหสลัดทะเลมันก็กลายเป็นน้ำแข็งกันในช่วงยุคหน้าหนาวหมดรัสเซียก็เลยอยากจะหาทะเลอันหนึ่งที่มันไม่ได้กลายเป็นน้ำแข็งในหน้าหนาวนะครับผมพวกเขาก็เลยได้มองขึ้นไปอีกครับคือมองไปตรงฟินแลนด์กับพวกสวีเดนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีทะเลบอลติกนะครับซึ่งก็เป็นทะเลที่โอเคแหละถึงแม้มันจะหนาวอยู่บ้างถ้ามาเทียบกับทะเลบ้านเรานะครับแต่ว่ามันก็จะไม่ได้กลายเป็นน้ำแข็งแบบทั้งปีเหมือนกับไอ้ทะเลที่มันอยู่เหนือรัสเซียไปไงพอให้คนรัสเซียเนี่ยสามารถมีหนทางในการค้าขายทางน้ำได้ตลอดทั้งปีบ้างนะครับนั่นแหละในช่วงสักประมาณปี 1700 นะครับรัสเซียเนี่ยก็เลยเริ่มไปเปิดไพ่บวกกับอาณาจักรสวีเดนที่ก็ได้ครองพื้นที่อยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็ทำสงครามกับมันอยู่ถึง20 ปีเลยนะครับผมจนกระทั่งในที่สุดสวีเดนก็เหมือนกับจะอ่อนพ่ายไปนะครับแล้วก็ยกดินแดนแถบนั้นเนี่ยให้กับรัสเซียไปแต่ความอยากจะขยายใหญ่ของรัสเซียเนี่ยมันก็ยังไม่ได้หยุดลงแค่นั้นครับคือรัสเซียในตอนนี้เนี่ยกลายเป็นเหมือนกับไอ้พวกคนที่ติดศัลยกรรมไปแล้วนะคือพอมันศัลยกรรมให้ใหญ่ขึ้นใช่ไหมก็อยากจะใหญ่ขึ้นอีกใหญ่ขึ้นอีกนะครับรัสเซียในตอนนั้นเนี่ยก็เลยมองไปดูซิว่าเอ๊ะจะใหญ่ไปตรงไหนดีแล้วเขาก็เล็งไปทางตอนใต้ครับที่มันมีทะเลดำอยู่นั่นเองนะครับซึ่งไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันก็มีอาณาจักรหนึ่งซึ่งได้ครอบครองอยู่ที่ก็มีนามว่าอาณาจักรออตโตมันนะครับแต่เหมือนกับว่ารัสเซียเนี่ยจะไปได้ยินข่าวมาว่าออตโตมันเนี่ยมันกำลังเสื่อมอำนาจลงครับคืออาณาจักรข้างในมันกลางมันกลวงรัสเซียก็เลยถือโอกาสในตอนนั้นเลยบวกเข้าไปผนวกไอ้ส่วนตรงใกล้ๆกับทะเลดำที่เป็นของออตโตมันเนี่ยเข้ามาให้กลายเป็นของรัสเซียเลยนะครับผมซึ่งไอ้บริเวณดังกล่าวนั้นมันก็คือเนื้อที่ตรงไครเมียหรือว่าเนื้อที่ที่มันมีปัญหาอะไรอยู่ในทุกวันนี้นะครับนั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้เนื้อที่ของรัสเซียในส่วนของยุโรปนั้นเริ่มขยายใหญ่ขึ้นมามากนะครับผมและทีนี้ภาพก็ตัดกลับมายังส่วนของตะวันออกกันบ้างที่ตอนนี้หลังจากซึ่งรัสเซียได้ขยายเนื้อที่ไปยังแถบทุ่งไซบีเรียเพื่อแบบจะไปหาปราการธรรมชาติอะไรใช่ไหมครับพวกเขาก็หาไม่เจอสักทีครับคือไซบีเรียเนี่ยมันโล่งเตียนมากเลยก็แบบขยายไปเรื่อยๆขยายไปเรื่อยจนกระทั่งมันไปสุดถึงไอ้ดินแดนตะวันออกของรัสเซียในปัจจุบันแล้วนะครับก็คือไปติดกับตรงทะเลอะไรกันหมดเลยซึ่งเอาจริงๆเนี่ยถ้าเขาบอกว่าจะขยายไปเพื่อหาปราการธรรมชาติมันก็ควรจะหยุดได้แค่นั้นแล้วนะเพราะมันก็เป็นทะเลแล้วแต่ไม่ คนรัสเซียที่ได้ถูกส่งไปหาดินแดนในตอนนั้นก็มองข้ามทะเลอุ้ยอุ้ยมันยังมีดินแดนอะไรอยู่ไกลๆเราลองล่องเรือข้ามไปดูสิรัสเซียในตอนนั้นเนี่ยก็เลยล่องเรือข้ามไปจนถึงบริเวณที่เรียกว่า阿拉สกาซึ่งปัจจุบันเป็นของอเมริกานั่นเองนะครับผมนั่นแหละรัสเซียก็เข้าไปยึดดินแดน阿拉สกานะฮวบมาเป็นของตนเองทั้งผืนเลยนะซึ่งแบบไอการขยายดินแดนออกไปอย่างมากมายของรัสเซียในตอนนี้นะมันก็ถึงกับทำให้แม้กระทั่งไอพวกรัฐบาลที่อยู่ในเมืองหลวงหลักๆนี่ก็เริ่มสงสัยแล้วเรากำลังทำอะไรอยู่แล้วจะขยายไปทำไมเนี่ยแล้วไปยึด阿拉สกาเนี่ยมันทำอะไรกันได้คือ阿拉สกานี่แบบยิ่งกว่าไซบีเรียนะมันแบบโล่งเตียนไม่มีอะไรกันเลยแล้วมันก็กลับยิ่งทำให้รัสเซียเนี่ยต้องเสียตังค์มากมายในการไปดูแลอะไรดินแดนตรงนั้นใช่ไหมคือขาดทุนอย่างเยอะแยะเลยจนกระทั่งในเวลาต่อมาก็อีกหลายปีนะครับก็คือเกือบยุคปัจจุบันแล้วอะรัสเซียก็ได้ขายดินแดนตรง阿拉สกาเนี่ยนะครับเพื่อจะเอาตังกลับมาบริหารในบ้านเมืองรัสเซียบ้างนะครับที่ก็ได้มาประมาณ70ไม่รู้กว่าล้านอะไรดอลลาร์จำไม่ได้ตัวเลขประมาณนี้แหละครับผมนั่นแหละรัสเซียคิดว่าโอ้คุ้มละดินแดนตรงนั้นไม่มีอะไรกากขายไปเอาตังมาใช้ดีกว่าหากแต่ว่าหารู้ไหมว่าไอ้ก่อนที่อเมริกามันจะมายอมซื้อดินแดน阿拉สกาของรัสเซียด้วยตังแบบจำนวนมหาศาลแบบเนี้ยอเมริกานะครับเขาก็ได้คำนวณมาแล้วว่ามันคุ้มครับผมเพราะก่อนหน้านั้นเองอเมริกาเนี่ยก็แอบมาสำรวจตรงบริเวณ阿拉สกาแล้วว่าข้างใต้ผืนดินที่มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรเนี่ยมันมีน้ำมันอยู่เพียบนะครับผมและนั่นแหละพอหลังจากที่รัสเซียได้ขายให้อเมริกาอะไรเสร็จใช่ไหมอเมริกาเนี่ยมันก็มาเริ่มขุดเจาะน้ำมันตรงนั้นเลยนะครับทำให้รัสเซียเนี่ยรู้สึกว่าเสียหมาแบบสุดๆกันเลยนะครับผมแต่เอาเป็นว่าเราย้อนกลับมาในยุคที่รัสเซียกำลังขยายอำนาจไปต่อดีกว่าคือหลังจากที่รัสเซียเนี่ยได้ขยายไปยัง阿拉สกากันเสร็จใช่ไหมรัสเซียก็แบบยังไม่พอใจยังอยากจะใหญ่โตขึ้นไปอีกเขาก็เลยได้มองลงไปที่ดินแดนตรงไหนที่พอจะขยับขยายไปได้อ๋อมันมีตรงนี้นี่เองนั่นก็คือตรงเอเชียกลางหรือว่าไอโซนที่ปัจจุบันมันมีประเทศทั้งหลายแหล่ที่ลงท้ายด้วยสถานนะครับไม่ว่าจะคาซัคสถานทาจิกิสถานอะไรเทือกๆนี้นะครับนั่นแหละรัสเซียก็ได้ขยายอำนาจลงมาฮวบตรงนั้นเลยนะครับซึ่งไอ้ตรงนี้แหละมันก็ได้สร้างความร่ำรวยให้กับรัสเซียขึ้นอีกนะเนื่องจากว่าดินแดนประเทศสถานแบบนี้เนี่ยมันจะมีทั้งสภาพอากาศแล้วก็ภูมิศาสตร์ที่แบบเหมาะสมกับการปลูกฝ้ายอย่างมากนะครับผมแล้วฝ้ายเนี่ยมันเอาไว้ใช้ทำอะไรล่ะมันก็เอาไว้ใช้ผลิตเสื้อใช่ไหมครับ รัสเซียเนี่ยก็เลยได้ผลิตเสื้อผ้ากันแล้วก็เอากลับไปขายในยุโรปต่อซึ่งมันก็ทำให้รัสเซียเนี่ยได้รวยขึ้นมาอีกเด้งครับคือต้องบอกเลยว่าไอ้ความรวยของรัสเซียในตอนนี้มันพีคสุดๆเหมือนใครล่ะจะหยุดรัสเซียก็หยุดไม่อยู่นะครับถ้าหากใครเอาแผนที่ของรัสเซียในยุคนั้นมาเทียบกับรัสเซียในยุคนี้นะยุคนี้เนี่ยแผนที่ของรัสเซียเหมือนจะแหว่งไปจากยุคนั้นประมาณ1 ใน 4กันเลยนะครับแล้วแบบแล้วอยู่ๆทำไมรัสเซียถึงแบบได้แหว่งไปอย่างนั้นล่ะเราก็มาเริ่มเข้ากันเลยสู่ขาลงของการขยายเขตของรัสเซียกันดีกว่าครับผมซึ่งอย่างแรกเลยมันก็เช่นเดียวกับพวกอาณาจักรมองโกลอะไรที่มันได้ขยายไปในตอนแรกนั่นแหละคือพอมันขยายใหญ่มากอ่ะเขาก็ดูแลปกครองกันได้ไม่ทั่วถึงไง บวกกับอย่างที่2ก็คือไอ้พวกอาณาจักรยุโรปอะไรในยุคนั้นนะครับมันก็เริ่มจะไปขยายดินแดนล่าอาณานิคมต่างๆและอย่างเช่นแบบอังกฤษที่ก็ได้เริ่มฮวบเอาอินเดียขึ้นมาน่ะซึ่งพอรัสเซียได้ขยายประเทศพวกสถานอะไรลงไปด้านล่างใช่ไหมมันจะไปเจออะไรมันก็ไปเจอกับอินเดียที่ก็อยู่ภายใต้การครอบครองของอังกฤษหรือว่าอีกมหาอำนาจหนึ่งใช่ไหมครับรัสเซียในช่วงนั้นก็เริ่มคิดว่าโอ้ย ไม่ขยายไปต่อเดี๋ยวก็ไม่อยากไปตบกับอังกฤษอะไรประมาณนั้นหรือว่าไอ้พวกดินแดนต่างๆที่เคยโดนรัสเซียยึดได้ไปในตรงที่มันไม่ใช่ไซบีเรียคือตรงที่เขาเจริญเจริญหน่อยนะเขาก็มีการลุกขึ้นมาตีฮวบตบกับรัสเซียบ้างนั่นแหละบวกกับเศรษฐกิจกับการบริหารการบ้านการเมืองในรัสเซียเองตอนนั้นนะครับที่ถึงแม้ว่ารัสเซียเนี่ยภาพลักษณ์มันจะดูเหมือนกับใหญ่จนน่าประทับใจมากใช่ไหมแต่พอส่องเข้าไปดูในประเทศเนี่ยคือมันกลวงเลยนะครับผมประชาชีในประเทศเนี่ยไม่รู้จะแบบเติบโตอะไรไปไหนเทคโนโลยีก็ไม่ค่อยจะมีตามไม่ทันฝั่งยุโรปตะวันตกนำซ้ำบ้านเขาเนี่ยก็ยังได้มีหลากหลายองค์เหนือหัวสุดน่ารักแห่งราชวงศ์โรมานอฟด้วยนะครับที่ก็ค่อยๆมาถลุงเงินจากประชาชนไปถลุงเงินจากประชาชนไปคือแทนที่จะเอาไปพัฒนาให้ประเทศรุ่งเรืองเนี่ยท่านก็เอาไปปนเปื้ออะไรกันหมดเลยจนกระทั่งแบบโอ้ยวังรัสเซียโรมานอฟเนี่ยนะมีสมบัติอะไรกันอย่างเยอะแยะเลยละครับผมซึ่งเอาจริงๆถ้าหากคนในวังจะมีอะไรหรูมีอะไรหลาเนี่ยคนข้างนอกเขาก็ไม่ว่าหรอกนะครับถ้าหากเขาจะมีกินกันแต่ก็เหมือนกับว่ารัสเซียในตอนนั้นเนี่ยมันได้เน่ามากเลยบวกกับกษัตริย์องค์สุดท้ายของรัสเซียในตอนนั้นนะมันก็มักจะมีข่าวล่ำข่าวลือกันว่าพระองค์เนี่ยไม่รู้จักการบริหารบ้านเมืองหัวดื้อไม่ยอมปรับปรุงให้บ้านเมืองรัสเซียเนี่ยได้ทันสมัยนะครับคือราชวงศ์อยู่สบายมาไงแต่โบราณเนี่ยก็อยู่สบายไม่งั้นอยู่เรื่อยๆนั่นแหละครับจนกระทั่งนั่นแหละมันก็เลยได้นำมาสู่เหตุการณ์ของการที่พวกผู้คนของรัสเซียเนี่ยเขาลุกฮือขึ้นมาแล้วก็ลากเอากษัตริย์ของพวกเขานะครับไปเจาะด้วยลูกตะกั่วกันเล่นหมดเลย ทำให้รัสเซียเนี่ยสามารถจะกลับลุกขึ้นมาขยายดินแดนของตนเองใหม่ได้อีกรอบก็คือพอเขาล้มกษัตริย์อะไรลงไปใช่ไหมรัสเซียเนี่ยก็ได้เข้าร่วมกับสงครามโลกครั้งที่2นะครับผมแล้วพอสงครามโลกครั้งที่2ได้จบลงซึ่งรัสเซียในสมัยนั้นที่ก็เป็นโซเวียตแล้วเนี่ยได้ชนะสงครามโลกด้วยนะครับโซเวียตเนี่ยก็ไปแบบฮวบเอาดินแดนจากหลายๆส่วนเนี่ยมาอยู่ในใต้อาณัติของโซเวียตนะครับหรือว่าจะมีพวกประเทศในกลุ่มขอบรอบนอกที่เขาเรียกว่า Warsaw Pact นะ ได้เป็นรัฐกันชนให้กับโซเวียตนั่นเองซึ่งเมื่อประวัติศาสตร์มาถึงตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะคุ้นกันแล้วนะก็คือในเวลาต่อมาเนี่ยไอ้ความใหญ่ของโซเวียตในตอนนั้นก็ได้ลดตัวลงมาอีกเนื่องจากว่าพอโซเวียตในช่วงนั้นมันได้แตกใช่ไหมครับไอ้ประเทศต่างๆที่เคยเป็นโซเวียตกันเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยชอบกับเศรษฐกิจที่มันได้อยู่ข้างในโซเวียตนะก็หนีไปซบอกกับยุโรปกันหมดจนทำให้รัสเซียเนี่ยก็ได้เริ่มหดตัวลงหดตัวลงแล้วเฮียตินตินของเราเนี่ยก็รู้สึกว่าเริ่มไม่โอเคแล้วก็เลยพยายามบุกไปตบขยายดินแดนกลับเพิ่มขึ้นมานะครับผม ซึ่งถ้าหากใครอยากฟังว่าสหภาพโซเวียตเนี่ยมันได้ล่มสลายลงมาได้ยังไงอย่างละเอียดนะครับ แอดก็มีทำคลิปอธิบายเอาไว้แล้วอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมสามารถกดเข้าไปฟังกันได้เด้อหรือใครที่มี fan art นะครับ ก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ก็เช่นเคยครับผม แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย